สวัสดีค่ะทุกคน จุดเริ่มต้นของการขายขนมปังปิ้งนะคะ ไม่มีอะไรมากมายเลย ใจคิดอยู่แค่อย่างเดียวนะคะ ว่าทำอะไรก็ได้ ทำยังไงก็ได้ ให้ลูกค้าได้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ Picky ไม่มีต้นแบบ ไม่มีแบบอย่าง ครอบครัว Picky ไม่เคยค้าขาย แม่ไม่เคยขายของ ครอบครัวไม่เคยเรียนรู้ถึงด้านการขายมาก่อน Picky เริ่มจากความที่ไม่รู้ เริ่มจากสิ่งที่ลงมือทำ เริ่มจากสิ่งที่สรรหาสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกค้า ถึงแม้จะมีบางครั้งที่อาจจะไม่ถูกใจ อาจจะไม่ตรงใจ อาจจะ หงุหงิงหงุหงิงไปบ้าง แต่ทั้งหมดทั้งมวล ลูกค้าเข้าใจถึงเจตนาที่ดี ที่ทางแม่ค้ามีมอบให้มาโดยตลอดนะคะ นี่คือสิ่งที่ตั้งใจและลงมือทำตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบัน Picky เป็นคนโชคดีสม่ำเสมอ ที่มีครอบครัวที่ดี มีลูกค้าที่ดี มีการเริ่มต้นที่ดี ในวันแรกที่เรายังไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ก็มีคนคอยให้กำลังใจ คอย support คอยดูแล ในทุกๆสิ่ง ในทุกๆอย่างที่ทำ ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณทุกคนรอบข้างที่คอยดูแลให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ